สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาค่ะ
วันนี้ฉลองวันเกิดให้ครับน้องอาณาคร
น้องอันันาไหนเจ้าภาพอยู่ไหนคะหันไปสวัสดีค่ะ
บ เจ้าภาพอยู่ไหนครับสวัสดีค่ะก่อน
มาหลุดสิ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าภาพอยู่นี่นะ หันหน้ามาเดินทางนี้
เป็นคน
เต็มๆอ้าว มันเป็นความสุขของครอบครัวนะครับ มันไม่เกี่ยวกับใครนะครับ ภายในบ้านนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นนะมีแต่ในครอบครัวเราไม่ได้เกี่ยวกับ
ครับ ภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับ วันเกิดของลูกจ้า เขาไม่ให้นั่งกินกันเป็นกลุ่ม
มันจะได้อร่อย
เขาบอก เออ
แต่เราก็เป็นกลุ่มนะเราไม่ได้สี่เหลี่ยมนะ
นั่นแหละ
เค็มไปไหมคะ
แต่หนูว่าพอดีนะ
ไม่ได้
ถ้ากินกับผักอะพอดี
โอ้อยู่บ้านเดียวกันนี่ให้นั่งแยกกันคนละมุมเหรอกินข้าว
มีนะ
ฮะ
มีนะ
มีที่ไหนอะ ตายแล้ว
ไม่มีวุ้นเส้นเหรอ
อันนี้ไปผ่าน
น่ะเห็นไหมลืมซื้อ
การตรวจกันหมดแล้วนะครับ ไม่มีใครมีเชื้อครับเป็นลบทั้งหมดเลยนะครับ เอ้ยเป็นลบหรือเป็นบวกวะ
ลบถูกแล้วถ้าบวกติด
เป็นลบกันทั้งหมดเลยจ้า หลายอาทิตย์แล้วที่ไม่ได้นั่งกินข้าวรวมกันนะครับเลยวันนี้ก็เลยมานั่งกินหมูกระทะกันภายในบ้านเรานะฮะ
หมูกระทะ
รวบรอบ รั้วรอบขอบชิดนะครับ
ไม่ยุ่งกับใคร
ไม่ยุ่งกับใครนะครับ
ไม่เชิญใครด้วยแต่ครอบครัว
ไม่ครอบครัว อันนี้ก็สั่งมาจากฟู้ดแพนด้านะครับ
สั่งเขามาส่งไม่ได้ไปซื้อเลยนะคะ
ไม่ได้ไปซื้อที่ตลาดนะ
ไปซื้อกติ
สั่งมาส่งกลัวมากเลยครับเชื้ออินเดียนี่เชื้อมากๆกลัวมาก
เยอะเลยค่ะเนี่ย มาเลยค่ะ
จะ
เป็นของสาว
ตะก้งยังไม่ได้กินอะไรเลย
เอาย่างปะปี้ไปเลย
ว้าย
มาถือปะปี้ไปเลย
โย
เยอะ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 
เดี๋ยว
เยอะ
ผ้าหน่อย
บางไหมแม่
ผ้าหน่อยแม่ ไม่หรอคะขอผ้าหน่อยค่ะ
โอ้ลุงกินสักทีนึง
ยางนะย่อยให้มันย่อยก่อนโอ้โหข้าวหลามไปต้องครึ่งกระบอก
บอกให้มากินข้าวหลามไม่มาเหลือนี่เหลือป่ะล่ะ
อ๋อ
อุ้ย
อะไรนะ อัน
มดมันกินหมด
เหลือป่ะนั่นน่ะ สายไหมอ่ะไม่
ไม่มีแล้วหมดแล้ว อาหารว่างของ
แม่ไปวัด
แต่แม่บอกไม่กิน
ไม่ไป
ไปวัดโบสถ์ดูไว้นั่นดู
โทรหาเองไม่รับเลยอะ
ไว้นั่นยังไง
ไม่มีเน็ตเพิ่งมีเนี่ย
ไปสามวัดเลยอ่ะ
ดูไว้ยัง
สลับซิมกัน
ไปสอง
เหรอ
ได้ครับมีเครื่องพังมีเน็ต
อ้าวก็ต้องสลับซิมเลย
เขาจับ
ที่ทำไม่ได้ไง
ได้
แม่ว่าโทรหาเบอร์ไม่ได้
โทรหาไงก็ไม่ได้ แล้วนาด้าเป็นไงบ้าง
โอ้โหปลา ก็เป็นนาด้าคนเดิม
แกนอนหมกอยู่ในห้องอะนะ
แม่
ตามกายสิ
บอกให้ออกมากำลังกาย
ก็ไปนู้นนะไปขายของ
แม่
วันนี้ไม่เห็นแก
ก็ไปน่าจะไป
บอกให้ออกกำลังกายตากแดดวันละ ครึ่งชั่วโมง
อุ้ยแต่ทุกเช้าพี่เล็ก
ให้ตากแดดวันละครึ่งชั่วโมง
กับนาด้าแกก็ไป
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องเนี่ย
น้องเหน่งครับน้องเหน่งครับน้องเหน่งอันนู้นไปทางนู้นเลยจ้า
ต่อ
นานโอ้โหนายกยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยดิ
ยกอะไร
ยกหน่อยดิ
ยกน้ำเหรอ
ยก Blue Sky
อ๋อ
ยก Blue Sky Power หน่อยดิ
งั้นย กดิ
นั่นแหละเชื่อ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  Blue Sky Power จ้า
บอก
แน่ Blue Sky Power นะครับเครื่องดื่มผสมแต่ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับ
สองสลึง
มันเป็นสะระแหน่นะฮะ
โอ้ไม่เลย
ไม่เลยพระเจ้าอะไรพระเจ้าคืออะไร
พระเจ้า เรียกว่า พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
นี่มันเป็นภายในครอบครัวเราเองนะครับไม่ได้ไปที่ไหนนะครับ
โอ้ยตากล้องยังไม่ได้กิน
ขออภัยนะครับ หิวข้าวแล้วขออนุญาต
เร็ว ทุกคนที่ซื้อทองแล้วแบบ
ปิดคลิปนะครับ ผมจะได้ทานข้าวกันบ้างนะครับเอานะครับ
ไม่เคยรู้เลยนะ
ทองแม่หมดพ่อยืมทองแม่ไปหมด5 บาท
ไม่เคยรู้เลยนะว่าแกซื้อมาหรือไม่ซื้อนะ
แล้วพ่อนะ พ่อยืมทองแม่ไปหมด5 บาท ตอนโลตัสบาทหนึ่งตอนไป
เอา
<laughs> อันนี้ดาวรถนี่ 2 บาท
เนี่ย ตอนนี้กำลังจะหาคืนเขาเนี่ย
ไปทำร้าน 2 บาท
ตอนนี้กำลังจะหาคืนเขาอยู่เนี่ย มือยังไม่ได้ล้างเลยจะไปกินข้าวเนี่ย
ไปล้างเลยไป
นั่นก็ได้ทิชชู่เปียกไหมเปล่า
ล้างมือก่อน เอานะ ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีคร
มีทูบเปียกเอ้า
ค่ะ
ับ
อาย